เรื่องย่อ เรือนริษยา เรื่องราวของคนที่ยอมจำนนต่อความต้องการไม่รู้จบ เริ่มด้วยความรัก แต่ลงท้ายที่ความตาย รายแล้วรายเล่า และกลายเป็นที่มาของโศกนาฏกรรมรักอันซ้ำซ้อน ซ่อนเงื่อน ตราบใดที่รักโลภโกรธหลง ยังคงมีอยู่ ตราบนั้น มนุษย์ก็พร้อมที่จะปิดหู ปิดปาก ปิดตา เพื่อให้ได้มาซึ่งสิ่งที่ต้องการ เรื่องราวความรัก โลภ โกรธ หลง เริ่มต้นขึ้นเมื่อสิบปีก่อน ฤทธิ์ ชายหนุ่มที่เกิดมากำพร้า ยากจน แต่หน้าตาหล่อเหลา เบื่อหน่ายกับชีวิตที่ต้องทำงานหนักหาเช้ากินค่ำ เขาฝันอยากจะมีชีวิตที่ร่ำรวยสุขสบาย ฤทธิ์เลยบุกป่าฝ่าดง ไปหาพ่อเฒ่าที่ถ้ำในป่าลึก ตามกิตติศัพท์ร่ำลือว่า พ่อเฒ่าคนนี้อย่างรู้อนาคต สามารถช่วยคนให้ร่ำรวยมานักต่อนักแล้ว พ่อเฒ่าได้ทำนายอนาคตของฤทธิ์ว่า ต่อไปชะตากรรมของฤทธิ์จะเกี่ยวข้องกับผู้หญิงถึงสามคน คนแรกฤทธิ์จะได้เป็นเมียและฤทธิ์จะรักมาก คนที่สองก็คือสายเลือดของฤทธิ์เอง ลูกสาวที่เกิดมาเพื่อชดใช้เวรกรรมให้ฤทธิ์ และคนที่สามเป็นนางมารร้าย ผีหาซาตานมาเกิด เลวชาติโชติชั่วเสียยิ่งกว่าใคร แต่ฤทธิ์สามารถเลือกทางเดินชีวิตของตัวเองได้สองทาง ถ้าหากอยากจะรวย คือหนึ่ง กลับไปตั้งหน้าตั้งตาทำมาหากิน เลิกทำตัวเจ้าชู้ ผิดลูกผิดเมียชาวบ้าน ชีวิตฤทธิ์จะลำบากแสนสาหัสไปอีกยี่สิบปี แล้วฤทธิ์จะร่ำรวยด้วยตัวเอง บั้นปลายชีวิตจะมีความสุขอยู่กับลูกเมีย และข้าทาสบริวาร และทางที่สองคือ ใช้ของในห่อผ้าสีขาวที่พ่อเฒ่ามอบให้ แล้วฤทธิ์จะรวยกลายเป็นเศรษฐีในชั่วพริบตาอย่างที่ต้องการ โดยไม่ต้องเหนื่อย แต่ต้องแลกด้วยความตายอย่างแสนทรมาน และลูกสาวฤทธิ์ที่เกิดมาจะต้องอยู่อย่างรับกรรม กับบาปที่ฤทธิ์ก่อขึ้น เขาเลยตัดสินใจ เลือกที่จะเอาห่อผ้าที่พ่อเฒ่าให้ไป และเอามันกลับไป ซึ่งเมื่อฤทธิ์แกะดูในห่อผ้า เขาก็พบกับกิ่งลำเพย ที่มีฤทธิ์เป็นยาพิษยมทูตสังหาร หลังจากเดินทางกลับจากถ้ำพ่อเฒ่า ฤทธิ์ขี่มอเตอร์ไซค์เฉี่ยวชนกับรถของเรไร เศรษฐีนีโรงสีและที่ดินเข้า เลไลมากับรำเพยน้องสาวแสนสวย ฤทธิ์ตกหลุมรักลำเพยทันทีที่แรกเห็น แต่ด้วยความปากหวานและเจ้าเสน่ห์ของฤทธิ์ ทำให้เรไรเกิดถูกอกถูกใจฤทธิ์ พาฤทธิ์ไปรักษาจนหายป่วย และให้มาช่วยทำงาน เก็บดอกลูกหนี้เงินกู้ให้ ฤทธิ์ต้องการจะรวยทางลัด ด้วยนิสัยขี้โกง อยากมีอยากได้ ฤทธิ์ได้แอบยักยอกเงินของเรไรจนเธอจับได้ เมื่อจนมุม ฤทธิ์จึงอาศัยความกะล่อน ทำเป็นสารภาพว่า เขาต้องการจะได้เงินสักก้อน เพื่อขอเรไรแต่งงาน เรไรได้ฟังก็หลงว่ามันคือความรัก ให้อภัยฤทธิ์หมดใจ และตกลงอยู่กินเป็นสามีภรรยากับฤทธิ์ พาฤทธิ์เข้ามาอยู่ในเรือนรัตนะของเธอ ในฐานะคุณผู้ชายของบ้าน ทำให้ฤทธิ์กลายเป็นเศรษฐีเพียงไม่นาน แต่ตลอดเวลาที่อยู่ในเรือนรัตนะ คนที่ฤทธิ์หลงรัก เฝ้าปรารถนา กลับเป็นลำเพยที่แสนหวาน และดูเหมือนเรไรก็รู้สึกหวาดระแวงแฟนหนุ่มกับน้องสาวที่อยู่ร่วมบ้านกัน เลยจัดแจงหาคู่ให้ลำเพยกับวิชัย ลูกชายเสี่ยท้ายตลาด แต่ในวันที่ลำเพยเก็บเสื้อผ้าจะออกเรือนไปอยู่กับวิชัย ฤทธิ์กลับทำใจให้ลำเพยไปเป็นของชายอื่นไม่ได้ ฤทธิ์ฉุดลำเพยไปที่บ้านกลางสวน และได้ลำเพยเป็นเมียด้วยความรัก ลำเพยแม้ไม่เต็มใจแต่ก็ขัดขืนฤทธิ์ไม่ได้ แม้กระนั้น เธอก็รับรู้ได้ว่าฤทธิ์รักเธอด้วยความจริงใจ ลำเพยจึงจำต้องอยู่หลบๆซ่อนๆ อยู่ที่บ้านหลังนั้นกับฤทธิ์ รู้สึกผิดจนไม่กล้ากลับไปสู้หน้าเลไล ขณะที่ฤทธิ์ยังกลับไปอยู่กับเลไลที่เรือนรัตนะอย่างปกติ ทำราวกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น และแอบมาหาลำเพย โดยที่เรไรไม่รู้ระแคะระคายเลย เรไรได้แต่ห่วงคิดว่าลำเพยหนีการแต่งงานหายสาบสูญไป เลยสั่งให้นายชิด คนขับรถที่ซื่อสัตย์ คอยสืบข่าวออกตามหาลำเพยอยู่นานนับปี จนกระทั่งลำเพยตั้งท้องและให้กำเนิด นันทนัทลูกสาวของเธอกับฤทธิ์ นายชิดก็สืบจนพบว่าลำเพยแอบมันกับฤทธิ์ที่บ้านกลางสวน และนำเรื่องไปบอกเลไล เลไลโกรธแค้นลำเพยมาก สั่งให้นายชิดไปฆ่าลำเพย แต่นายชิดลังเลที่จะทำ ฤทธิ์แอบได้ยินเข้าเสียก่อน เลยตัดสินใจชิงลงมือฆ่าเลไล โดยใช้กิ่งลำเพยในห่อผ้าที่พ่อเฒ่าให้มาฆ่าเลไร กำจัดเรไรไปให้พ้นจากชีวิต ลำเพยกลับมาเรือนรัตนะพร้อมลูกสาววัยแบเบาะ ชื่อนันทนัท ลำเพยคาดคั้นฤทธิ์จนฤทธิ์ยอมสารภาพความจริงว่า เขาจำเป็นต้องฆ่าเลไล เพราะเรไรจะฆ่าลำเพย ลำเพยเสียใจมากที่ตัวเองเป็นต้นเหตุให้เลไลถูกฆ่า และไม่ยอมยกโทษให้ฤทธิ์ ไม่ยอมพูดกับฤทธิ์ ทำตัวห่างเหินเขา เอาแต่ขลุกตัวอยู่กับลูกสาว ฤทธิ์กลัดกลุ้มใจมาก ตอนนั้นเอง ฤทธิ์ได้พบกับทิพย์ สาวชาวบ้านแสนสวยที่แอบหลงรักฤทธิ์มานาน ตั้งแต่ครั้นที่ฤทธิ์ยังเป็นแค่นายฤทธิ์ หนุ่มชาวบ้านธรรมดา ทิพย์กำลังจะถูกพ่อเลี้ยงปลุกปล้ำ ฤทธิ์เลยให้ทิพย์มาอยู่ที่เรือนรัตนะ พร้อมดูแลลูกสาวไปด้วย ลำเพยระแวงเกรงลูกสาวจะถูกฆ่า จึงตัดสินใจยิงตัวตาย ใต้ต้นลำเพยที่ปลูกอยู่ในเขตเรือนรัตนะ ต่อหน้าต่อตาฤทธิ์ที่พยายามจะเข้ามาช่วยแต่ไม่ทัน นันทนัทเติบโตขึ้นโดยไม่รู้เลยว่า แท้ที่จริงแล้ว ทิพย์ก็ตกเป็นเมียลับๆ ที่ซื่อสัตย์คนหนึ่งของฤทธิ์ ทิพย์รู้ทุกสิ่งทุกอย่างเกี่ยวกับฤทธิ์ แม้กระทั่งเรื่องที่เขาฆ่าเลไลด้วยกิ่งลำเพย แต่เพราะความรักที่มีให้ฤทธิ์จนหมดหัวใจ ทิพย์ยอมทำตามทุกอย่าง เพื่อที่จะได้อยู่รับใช้ เป็นเมียใกล้ชิดฤทธิ์ไปชั่วชีวิต สิบห้าปีต่อมา ฤทธิ์ยิ่งร่ำรวย กลายเป็นเศรษฐีม่ายที่กว้างขวาง ขณะที่นันทนัทโตขึ้นเป็นสาวอายุสิบห้า ที่ไม่ลงรอยกับพ่อนัก ตอนนี้เองที่ฤทธิ์ได้พบกับฤทัย แม่ม่ายยังสาวครบเครื่อง ฤทธิ์พาฤทัยเข้าบ้าน นันทนัทอารวาสต่อว่าฤทธิ์หลงผู้หญิงจนลืมลูก สองพ่อลูกทะเลาะกันอย่างหนัก ด้วยทิฐิ ฤทธิ์เลยส่งนันทนัทไปเรียนต่อที่เมืองนอก เพื่อที่นันทนัทจะได้ไม่ต้องเห็นหน้าเขาอีกอย่างที่ต้องการ นันทนัทก็ไม่เคยกลับมาบ้าน หรือติดต่อกับฤทธิ์เลยเป็นเวลาห้าปี และระหว่างที่นันทนัทไปจากเรือนรัตนะ ฤทธิ์ก็พาฤทัยเข้ามาอยู่ในบ้าน ในฐานะภรรยาคนใหม่อย่างออกหน้าออกตา โดยฤทัยพาลูกติดสองคน คือกนกกร และลนฤทธิ์เข้ามาอยู่ด้วยในฐานะลูกเลี้ยงของฤทธิ์ ทิพย์เสียใจมาก ความจงรักภักดีของเธอตลอดสิบห้าปี ไม่มีค่าต่อฤทธิ์เลย สำหรับฤทธิ์แล้ว เขามองเห็นเธอเป็นแค่เพียงเมียบ่าว ที่คอยรองรับอารมณ์ยามที่เขาไม่มีใคร และยามเหงา แถมเมื่อฤทัยเข้ามาอยู่ ทั้งฤทัยและลูก ก็โขกสับทิพย์ทุกอย่าง โดยที่ฤทธิ์รู้และเห็น แต่ฤทธิ์ก็ไม่สนใจที่จะปกป้องทิพย์ ทิพย์เก็บความเจ็บปวดสะสมไว้ในอก จนเริ่มกลายเป็นความแค้นเงียบๆ จนกระทั่งฤทัยรู้ว่าทิพย์กำลังตั้งท้องอ่อนๆกับฤทธิ์ แต่ก่อนที่ทิพย์จะไปบอกฤทธิ์ ฤทัยก็ชิงลงมือก่อน ใส่ร้ายว่าทิพย์ขโมยเครื่องเพชรของเธอ ทำให้ฤทธิ์ไล่ทิพย์ออกจากเรือนรัตนะอย่างไม่แยแส ทิพย์จากเรือนรัตนะมาด้วยน้ำตานองหน้า มิหนำซ้ำ ฤทัยยังส่งไม้ ตามมาดักกระทืบทิพย์ให้แท้งลูก เพื่อป้องกันทิพย์เอาลูกกลับมาเรียกร้องทรัพย์สมบัติจากฤทธิ์ภายหลัง ทิพย์ถูกทิ้งนอนจมกองเลือดไว้ที่ป่าข้างทางแทบตาย แต่นายชิดเป็นคนมาช่วยชีวิต อุ้มพาร่างสะบักสะบอมของทิพย์ไปรักษาพยาบาล หลังจากนั้นทิพย์ก็หายไปจากเรือนรัตนะ ไปฝังตัวอยู่ที่บ้านกลางสวนกับนายชิดอย่างเงียบๆ ภาคปัจจุบัน ห้าปีต่อมา หลังจากฤทธิ์อยู่กินกับฤทัยมานานเกือบห้าปี นับแต่นันทนัทไปเรียนเมืองนอก ฤทธิ์เพิ่งตัดสินใจจดทะเบียนสมรสกับฤทัย เพราะถูกฤทัยรบเร้าออดอ้อน แต่หลังจากจดทะเบียนสมรสกับฤทัยได้เพียงสองวัน ฤทธิ์ก็ต้องตายอย่างทรมานในคืนหนึ่ง ตามคำทำนายของพ่อเฒ่า ขณะที่นอนหลับอยู่ในห้อง ฤทธิ์ก็ถูกรมควันตายด้วยควันพิษของกิ่งลำเพย เหมือนกับที่เขาเคยฆ่าเลไร โดยไม่รู้ว่าเป็นฝีมือใคร นันทนัทรีบบินกลับมาเมืองไทยทันที เธอมั่นใจว่าพ่อต้องถูกฆาตกรรมโดยแม่เลี้ยงอย่างฤทัยแน่นอน ที่ต้องการฮุบทรัพย์สมบัติมากมายมหาศาลของฤทธิ์ เมื่อนันทนัทบินมาถึงเมืองไทย โดยที่ทีมารอรับ แต่เกิดรถติดระหว่างทาง เพราะมีการสนธิกำลังกันระหว่างตำรวจ และหน่วยทหารพิเศษกันขึ้น เพื่อจับนักค้ายาข้ามชาติ ที่หนีข้ามชายแดนเล็ดรอดเข้าประเทศมา พันตรีกฤตพลอัศวัตสังกัดหน่วยสืบราชการลับ เป็นผู้ติดตามนักค้ายารายนี้มาตั้งแต่ชายแดน เป็นหัวหน้าชุดปฏิบัติการจู่โจม เข้าจับร่วมกับพานุ ทหารเพื่อนซี้ จนเกิดมีการต่อสู้กันขึ้น ด้วยความที่รีบ นันทนัทเลยลงไปโวยวาย จนเกือบจะไปขัดขวางการปฏิบัติงานของกฤตพล จนเกิดปะทะคารมกันขึ้น กฤตพลต้องมาหัวเสียกับนันทนัท แล้วนันทนัทก็รีบเดินทางไปที่วัดทันที เมื่อนันทนัทเดินทางมาถึงงานศพที่วัด ก็พบว่าทิพย์กำลังถูกพวกรณฤทธิ์ไล่ออกจากงานศพ และพบกับกฤตพลที่วัด ในฐานะที่กำลังคบหากับกนกกร ลูกสาวของฤทัย แม่เลี้ยงยังสาวของเธอกำลังล่ำไห้คร่ำครวญที่งานของฤทธิ์ นันโต้เถียงกับฤทัยอย่างไม่ยอมแพ้ จนเป็นเหมือนนางมารร้ายในสายตากฤตพล เธอประกาศตัวเป็นศัตรูกับฤทัยและลูกๆอย่างชัดเจนว่า ตัวเธอเป็นลูกแท้ๆเพียงคนเดียวของฤทธิ์ เธอมีหมายศาลขออายัดศพเพื่อรื้อฟื้นคดีใหม่ เธอว่าพ่อเธอถูกฆาตกรรม และเธอจะเอาคนร้ายมาลงโทษให้ได้ แต่หลังจากที่นันทนัทออกจากวัดโดยนั่งรถมากับที เธอก็ถูกดักทำร้าย โดยมีรถสิบล้อขับเบียดรถเธอ ตกถนน ทีสลบคารถ นันทนัทพาตัวเองที่บาดเจ็บลงจากรถ กลับถูกไอ้โม่ง ลากตัวไปกดน้ำเหมือนจะฆ่าให้ตาย โดยพูดว่านันทนัทโชคร้ายที่เกิดมาเป็นลูกของนายฤทธิ์ แต่โชคดีที่กฤตพลขับรถผ่านมาเจอเข้า เลยช่วยนันทนัทไว้ และสู้กับไอ้โม่ง จนเขาถูกยิงบาดเจ็บที่ไหล่ ส่วนไอ้โม่งหนีไปได้ ยิ่งเพิ่มความมั่นใจให้นันทนัทว่า เธอถูกตามฆ่าจากคนที่ฆ่าฤทธิ์ กฤตพลเมื่อต้องเข้ามาเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์นี้โดยบังเอิญ ทำให้เขาเปลี่ยนความคิด จากที่ไม่เคยเห็นด้วยกับนันทนัท ทำให้เขาเริ่มสงสัยเกี่ยวกับการตายของฤทธิ์ และที่สำคัญ นันทนัทกำลังตกเป็นเป้าสังหารในครั้งนี้ ไอ้โม่งที่ถูกส่งมาเล่นงานนันทนัทก็คือ สมหมาย ลูกน้องมือดีของเชน หัวหน้าแก๊งรับงานอุ้มฆ่า ที่ถูกว่าจ้างโดย ไกลพัฒน์ให้มารับงานสำคัญนี้ เป้าหมายคือส่งคนไปลงมือดักทำร้ายนันทนัทอย่างรุนแรง สร้างสถานการณ์ให้ดูเหมือนว่าจะฆ่านันทนัทให้ตาย เพื่อให้นันทนัทที่สงสัยในตัวฤทัยอยู่แล้ว ยิ่งมั่นใจว่าฤทัยส่งคนมาฆ่าเธอเพื่อกำจัดให้พ้นทางจากมรดกของฤทธิ์ โดยที่ไกลพัฒน์กับสมุทรชัยที่เป็นพ่อ ร่วมมือกับผู้บงการตัวจริง จัดที่วางแผนจัดฉากการล้างแค้นอันแยบยลพวกนี้ขึ้นมา นั่นก็คือทิพย์ ความแค้นที่สะสมแน่นอก ทำให้ทิพย์ ลุกขึ้นมาทำลายล้างฤทธิ์และพวกฤทัย โดยเฉพาะกับฤทัย ทิพย์ยืมมือนันทนัทล้างแค้นฤทัย เริ่มแรก ทิพย์ลงมือฆ่าฤทธิ์ด้วยการรมควันพิษฤทธิ์ แล้วแอบส่งข่าวให้นันทนัทกลับมาขัดขวางงานศพ จากนั้นก็ส่งคนไปดักทำร้ายนันทนัท เพื่อโยนความผิดให้ดูเหมือนฤทัยเป็นผู้ร้ายตัวจริง คิดฆ่านันทนัทเพื่อแย่งมรดกทั้งหมดของฤทธิ์ ทิพย์ดึงสมุทรชัยกับไกลพัฒน์มาร่วมแผนการ โดยมี สามสิบเปอร์เซ็นต์ จากมรดกทั้งหมดของฤทธิ์เป็นค่าตอบแทน หลังจากรอดตาย นันทนัทยิ่งมั่นใจว่าฤทัยส่งคนมาลอบฆ่าเธอ นันทนัทไม่รอช้า เธอรีบกลับไปยังเรือนรัตนะ เดินหน้าหาหลักฐาน เอาฤทัยเข้าคุก ขัดขวางห้ามมีการจัดการแบ่งมรดกของฤทธิ์ จนกว่า ผลการพิสูจน์ศพของฤทธิ์จะออกมาเสียก่อน สร้างความโกรธแค้นให้ฤทัย กนกกร และรณฤทธิ์มาก นันทนัทย้ายเข้ามาอยู่ที่เรือนรัตนะ ซึ่งเป็นเรือนไทยหลังใหญ่ สร้างอยู่บนเนื้อที่หลายไร่ และมีมูลค่าหลายสิบล้านบาท โดยไม่ฟังคำทัดทานของที ว่าเธออาจจะตกอยู่ในอันตราย ทีหลงรักนันทนัทและตามปกป้องเธอ แต่นันทนัทยังไม่คิดตกลงรับรักที เพราะรู้ว่าแฟนต้า เพื่อนรักที่แสนดีของเธอ ที่เป็นคนแนะนำให้ทีรู้จักกับเธอ มีใจชอบทีมานานแล้ว และการกลับมาเผชิญชะตากรรมชีวิตใหญ่หลวงนี้ ก็มีกฤตพลเข้ามาในชีวิตของเธอ กฤตพลพยายามสืบหาความจริง เรื่องที่นันทนัทถูกดักทำร้าย ตามหาไอ้โม่งคนที่ยิงเขา เชนโกรธมากที่กฤตพลเข้ามายุ่งทำให้งานยากขึ้น เชนใช้วิธีข่มขู่คุกคามตามทำร้ายกฤตพลต่างๆนานาเพื่อให้เขาเลิกยุ่งกับเรื่องนี้ แต่ยิ่งกลับทำให้กฤตพลไม่ยอมวางมือเขามั่นใจแล้วว่านันทนัทผู้หญิงตัวคนเดียวกำลังตกเป็นเป้าอันตราย ประกอบกับพ่อเฒ่าในวัยชราปรากฏตัวขึ้นที่โรงพยาบาลในวันที่นันทนัทถูกดักทำร้าย พูดบอกเป็นนัยๆว่านันทนัทจะต้องทุกข์ทรมานเจียนตายถ้าเขาไม่ช่วยเธอเพราะเขาคือผู้เปลี่ยนชะตากรรมทำให้กฤตพลเข้ามาใกล้ชิดกับนันทนัท แม้จะเป็นในลักษณะไม้เบื่อไม้เมากัน แต่ทำให้ทั้งคู่ใกล้ชิดและเห็นอกเห็นใจกันมากขึ้นเรื่อยๆโดยไม่รู้ตัว กนกกรคลั่งกฤตพลมากและอยากจะเป็นสะใภ้ของตระกูลอัศวัต ที่มีกฤตพลเป็นทายาทเพียงคนเดียว ประกอบกับการเข้ามาอยู่ที่เรือนรัตนะของนันทนัท ทำให้ฤทัยไม่พอใจมากและต้องการจะไล่นันทนัทให้พ้น ฤทัยกนกกร รวมทั้งรณฤทธิ์จึงช่วยกันกลั่นแกล้งและส่งไม้มาคอยตามคุกคามนันทนัทตลอดเวลาแต่ก็ไม่สำเร็จ นันทนัทอดทนรับมือทุกสถานการณ์อย่างเข้มแข็ง อีกทั้งมีกฤตพลและทีเข้ามาคอยช่วยปกป้องเธอ ทำให้ทีกับกฤตพลเป็นศัตรูหัวใจกัน ผลชันสูตรศพของฤทธิ์ครั้งใหม่ออกมาเหมือนเดิมคือเกิดจากอาการหัวใจวายทำให้ฤทัยพ้นคำกล่าวหาที่ว่าเธอเป็นฆาตกร สมุทรชัยแจ้งว่าพินัยกรรมที่ฤทธิ์ฝากไว้ที่ธนาคารได้หายไป เป็นปริศนาว่าพินัยกรรมหายไปไหน สมุทรชัยสันนิษฐานว่าฤทธิ์อาจจะเก็บพินัยกรรมไว้ในเรือนรัตนะที่ไหนสักแห่ง การค้นหาพินัยกรรมเริ่มขึ้นทันที ฤทัยสั่งคนค้นหาทุกซอกทุกมุมภายในบ้าน นันทนัทก็แอบค้นหาเงียบๆแต่ก็หาไม่พบ ฤทัยเลยทำพินัยกรรมปลอมขึ้นมา อ้างว่าฤทธิ์ยกทุกอย่างให้เธอ นันทนัทไม่เชื่อเลยบอกว่าพินัยกรรมฉบับจริงอยู่ที่เธอ นันทนัทบอกว่าจะจัดการศพฤทธิ์ครบร้อยวันก่อนเธอถึงจะนำพินัยกรรมมาเปิด กฤตพลขอย้ายตัวเองเข้ามาอยู่ในเรือนรัตนะชั่วคราวโดยอ้างว่าต้องการมาคอยดูแลความปลอดภัยให้นันทนัทในฐานะคนรัก ทำให้มีโอกาสได้รู้ว่าที่ผ่านมา นันทนัทเป็นโรคนอนไม่หลับและต้องพึ่งยานอนหลับอยู่ตลอดเวลา กฤตพลหาทางให้นันทนัทเลิกใช้ยานอนหลับและหลับด้วยตัวเอง ทั้งสองใกล้ชิดกัน และเริ่มรู้ใจตัวเองด้วยกันทั้งคู่ คืนนั้นกฤตพลนอนกอดนันทนัททั้งคืน จนเธอหลับไป ทิพย์แค้นใจมากที่กฤตพลเข้ามาวุ่นวายกับนันทนัทจนทำให้เธอไม่สามารถเข้าใกล้นันทนัทได้อย่างเคย ทิพย์ตัดสินใจลาออกจากร้านอาหารของแฟนต้าอย่างกระทันหัน ทำให้ทีกับแฟนต้าเกิดสงสัยในตัวทิพย์มากขึ้นไปอีก ทิพย์ไม่หยุดแค่นั้น เธอให้สมุทรชัย ไกลพัฒน์หาคนมากำจัดกฤตพลให้ได้เร็วที่สุด ซึ่งเป็นเวลาเดียวกับที่รณฤทธิ์เอง ก็จ้างให้เชน ส่งมือดีเข้าไปทำร้ายกฤตพล ที่เรือนรัตนะเช่นเดียวกัน สมหมายรับคำสั่งจากเชน เขาไม่รอช้า บุกไปที่เรือนรัตนะเพื่อฆ่าปิดปากกฤตพล แต่ก็เกิดการต่อสู้เข้าเสียก่อน ฤทัยไม่รู้ถึงแผนการของลูกชาย เดินเข้ามาเห็นเสียก่อน เลยถูกสมหมายจับเป็นตัวประกัน และหนีรอดไปได้ในที่สุด เมื่อแผนการล้มเหลว ทิพย์ยังไม่ยอมหยุด เธอหลอกล่อให้กฤตพลตามไปส่งที่กลางทาง ระหว่างทางเดินกลับบ้าน หลังจากที่ไปหานันทนัทที่เรือนรัตนะ กฤตพลถูกหลอกให้ไปเจอเข้ากับสมหมาย ลูกน้องของเชนอีกครั้ง ทั้งสองต่อสู้กันอย่างดุเดือด สุดท้าย สมหมายพลาดท่า จบชีวิตลงในที่สุด กฤตพลเก็บโทรศัพท์ของเชนในที่เกิดเหตุได้ ทำให้รู้ว่าเชนกับสมหมายเป็นพวกเดียวกัน สิ่งที่กฤตพลอยากรู้คือ ใครคือผู้บงการอยู่เบื้องหลังมากกว่า เชนรีบมาขอเงินจากทิพย์เพื่อหลบหนีตำรวจ ทิพย์จึงฆ่าเชนตายเพื่อปิดปาก ชิดเริ่มเห็นความโหดร้ายของทิพย์ จึงพยายามเตือนให้หยุดแต่ทิพย์ไม่เชื่อ ชิดจึงนัดที่จะบอกความจริงทั้งหมดให้นันทนัทรู้ แต่กลับถูกทิพย์ฆ่าตายตามไปอีกคน ฤทัยกับกิฟฟ้องลุงมานพของกฤตพล ว่านันทนัทพากฤตเข้ามาอยู่ในบ้าน สร้างความเสื่อมเสียให้ทั้งสองฝ่าย มานพจึงมานำตัวกฤตกลับไปบ้าน สร้างความเสียใจให้ทั้งกฤตและนัน นันต้องอยู่เรือนรัตนะอย่างโดดเดี่ยว เธอจึงให้ทิพย์เข้ามาอยู่ที่เรือนรัตนะด้วย แฟนต้ากับทีสงสัยในตัวทิพย์จึงแอบไปที่บ้านสวน พบเสื้อผ้าของผู้ชายอยู่ในบ้านด้วย จึงไปบอกนัน นันเลยแอบเข้าไปที่บ้านสวนด้วยเหมือนกัน พบเสื้อผ้าของชายคนหนึ่งที่เธอสงสัยว่าจะเป็นของชิดที่หายสาบสูญไป หลังจากที่โทรศัพท์มานัดพบกับเธอ นันเริ่มระแวงในตัวทิพย์มากขึ้น หนำซ้ำยังพบจดหมายที่ฤทธิ์ผู้เป็นพ่อเขียนถึงลำเพยอีกมากมาย เธอจึงเก็บจดหมายทั้งหมดไปให้กฤษดู กฤษได้อ่านจดหมายที่บ่งบอกถึงความรักที่ฤทธิ์มีต่อลำเพย จึงคิดว่าพินัยกรรมก็น่าจะอยู่ที่ใต้ต้นลำเพย กฤษกับนันลงมือขุดดินที่ใต้ต้นลำเพย แล้วก็พบกับพินัยกรรมในที่สุด ฤทธิ์เก็บไว้ในกล่องฝังไว้ใต้ต้นลำเพยจริงๆ หลังจากงานศพครบหนึ่งร้อยวันของฤทธิ์เสร็จสิ้น สมุทรชัยก็ทำการเปิดพินัยกรรมในที่สุด ฤทธิ์ยกบ้านสวนพร้อมที่ดินให้กับทิพย์ ส่วนฤทัยได้เพียงเงินเดือนจากการบริหารงานที่โรงสีเท่านั้น เรือนรัตนะพร้อมด้วยเงินสดที่มี ฤทธิ์ยกให้นันทั้งหมด ฤทัยผิดหวัง ช็อกจนแทบเป็นลม เมื่อไม้เห็นว่าคงไม่มีส่วนได้ส่วนเสียในทรัพย์สมบัติของฤทัยอีกต่อไป จึงนัดแนะจะหนีไปกับเดือน แต่ฤทัยมาพบเสียก่อน เธอยิงเข้าใส่เดือนด้วยความแค้น รณฤทธิ์กับกิฟได้ยินเสียงปืนจึงรีบวิ่งมาดู รณฤทธิ์ต่อสู้กับไม้ ฤทัยจะยิงไม้ แต่พลาดไปโดนรณฤทธิ์เสียชีวิต ฤทัยคลั่ง ยิงไม้ตายตามไปอีกคน ฤทัยถูกตำรวจจับเหลือเพียงกิฟที่ยืนร้องไห้อย่างโดดเดี่ยว ไม่เหลือใครอีกเลย ทิพย์สะใจที่ฤทัยต้องสูญสิ้นทุกอย่าง ที่สำคัญ สูญเสียรณฤทธิ์ ลูกชายที่ฤทัยรักสุดหัวใจ เหมือนกับที่ครั้งหนึ่ง ทิพย์เคยสูญเสียลูกมาแล้ว ทิพย์ยังไม่หยุดแค่นั้น เธอต้องการครองเรือนรัตนะ จึงวางยานอนหลับให้กิฟ แล้วลงมือลมควันกิ่งลำเพยให้นันสลบ และขาดใจตายในที่สุด แต่นันตื่นขึ้นมาเสียก่อน เธอตกใจที่เห็นว่าคนที่กำลังจะลงมือฆ่าเธอ คือทิพย์ คนที่เธอรักมากที่สุด ความคลุ้มคลั่งทำให้ทิพย์สารภาพว่า ตนเองเป็นคนฆ่าฤทธิ์ พ่อแค้นที่ฤทธิ์ไม่เคยรักเธอเลย อีกทั้งยังฆ่าชิดตายอีกด้วย นันพยายามใช้แรงที่เหลืออยู่สู้กับทิพย์ เธอเกือบพลาดท่า ดีที่กฤษมาช่วยไว้ทัน ยิงเข้าที่หัวไหล่ของทิพย์ ทิพย์ไม่ตาย ลุกขึ้นสู้กับกฤษ ปืนหลุดกระเด็นไป นันคว้าปืนไว้ได้ จึงตัดสินใจยิงทิพย์เพื่อช่วยเหลือกฤษ และจบเรื่องราวเลวร้ายทุกอย่างให้หมดสิ้น กิฟทำใจกับความสูญเสียทุกอย่าง และตัดสินใจลากฤษกับนันไปเรียนต่อต่างประเทศ สมุทรชัยกับไกลพัฒน์ก็ถูกดำเนินคดีเรื่องการฉ้อโกง ส่วนแฟนต้ากับทีก็คบหากันในเวลาต่อมา นันเองก็ไม่เหลือใคร จึงจะกลับไปเรียนต่อที่อังกฤษเช่นเดียวกัน แต่งานนี้กฤษไม่ยอม เขามาทวงคืนหัวใจกับนัน และยืนยันขอปกป้องเธอไปตลอดชีวิต หมดเรื่องราวเลวร้าย มีแต่ความรักของคนทั้งสอง ที่จะคงอยู่ตลอดไปในเรือนรัตนะแห่งนี้ ขอบคุณที่ติดตามรับฟัง สวัสดีค่ะ